IFS Cloud เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งเดียวที่นำเสนอโซลูชันในด้านการจัดการบริการการวางแผนทรัพยากรองค์กร และการจัดการสินทรัพย์องค์กร IFS Cloud ได้รับการพัฒนาขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการทางธุรกิจของคุณ โดยนำเสนอขีดความสามารถอย่างเต็มรูปแบบที่เหนือกว่าแพลตฟอร์มทั่วไป และยังมาพร้อมโซลูชันที่ได้รับการปรับให้เหมาะกับอุตสาหกรรม และสามารถตอบโจทย์การทำงานของคุณได้อย่างแท้จริง การเชื่อมต่อประสบการณ์ของผู้ใช้และโซลูชันเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราพร้อมใช้งานได้ในทันที ทั้งยังใช้งานง่ายและปรับเปลี่ยนได้ตามต้องการ คุณจึงสามารถขยายและเชื่อมต่อซอฟต์แวร์ของคุณกับ IFS Cloud ได้อย่างง่ายดาย คุณสามารถเริ่มต้นด้วยโซลูชันที่เหมาะสมกับความต้องการของคุณมากที่สุด แล้วจึงค่อยเพิ่มฟังก์ชันการทำงานใหม่ๆ ในภายหลังเมื่อความต้องการเปลี่ยนแปลงไปหรือเมื่อธุรกิจของคุณมีการขยายตัว โดยไม่จำเป็นต้องกังวลใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่ระบบให้การรองรับ IFS Cloud สร้างขึ้นเพื่ออุตสาหกรรมของคุณด้วยความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านอันโดดเด่น